พระธรรมคำคม พระอาจารย์บุญรอด ปริสุทโธ สติใจ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาธุเจ้าค่ะ เอาใจใส่รดน้ำไว้ให้ชื่นเรา รู้ตื่นเรื่องศีลธรรมนำสว่าง รู้เป็นกลาง สติใจ ใจสงบรดน้ำไว้ใจสดชื่น เรารู้ตื่นสดชื่นบานมานานปี ที่เรารู้ พระธรรมคำคมพระครูบา สติใจ สาธุเจ้าค่ะ